ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ทหารไทยท้าเขมรขอ7วันมาสู้กันเลยมาเอาให้มันจบเลยมาเอาให้มันสะเด็ดน้ำเลยมา กล้าไหมล่ะ7วัน นะครับนี่นะท่าน พล เขาเรียกว่าพลโทหรือพลเอกเนี่ยนะพลเอกนเรศวรนี่ที่เล่นเป็นบทนเรศวรนี่นะท้าเขมรเลย นะครับขอเวลา7วันนะมา ถ้ายังคาใจนะก็มานะ มาสู้กัน7วันเนี่ยเอาให้มันหายคาใจมา <laughs> เอาจริงๆนะเขมรมันไม่ได้คาใจหรอกครับแต่มันกวนตีนนะ เขมรมันกวนตีน นะ มันไม่ได้คาใจหรอกมันรู้อยู่แล้วว่ามันแพ้ นะแต่มันกวนตีนไปงั้นแหละ นะครับ นะ7วันนี้รับรองได้ยึดถึงพนมเปญนะครับ <laughs> กองกำลังมันคนละชั้นนะ กองกำลังไทยกับเขมรเนี่ยมันคนละชั้นกันแค่ไทยเนี่ยมี F16 เนี่ยก็กินขาดแล้วแค่มีกิฟเพนเนี่ย เขมรยังไม่มีสักลำหนึ่งนะคิดดูสิ งบประมาณเนี่ยจะซื้อเครื่องบินเนี่ยยังไม่มีเลย อย่าว่าแต่ซื้อเครื่องบินเลยครับ งบประมาณในการที่เรียกว่าให้เงินเดือนทหารเนี่ยนะ ก็ยังไม่มีเลยจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเครื่องบิน ใช่ไหม จะเอาเงินที่ไหนไปเติมน้ำมันซื้อเครื่องบิน นะครับจะเอาเงินที่ไหนไปบำรุงรักษาเครื่องบิน F16 นะ แค่มีเงินเติมน้ำมันให้รถถังนี่ก็ถือว่าบุญโขแล้ว <laughs> ทุกวันนี้ทหารก็อยู่กันอย่างอดๆอยากๆนะครับ นี่แหละฮะ โอ้โหสุดยอดทหารไทย นะ แค่เงินแค่ กระสุนไม่ยิงกันนี่ก็ยังไม่มีเงินงบประมาณไปซื้อเลย นะครับ เสื้อผ้า นะรองเท้านี่ก็ยังไม่มีงบประมาณไปซื้อ นะ จะเอาอะไรมารบกับประเทศไทย ใช่ไหม นะครับอย่าว่าแต่7วันเลยฮะเอาแค่วันเดียวเนี่ยนะ กองกำลังเขมรก็ขี้เยี่ยวราดแล้ว นะ มันไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วเขมรเนี่ยใช่ไหม นะครับจรวดไอ้ BM 21ยิงมาหมดลูกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะแต่ตอนนี้มันเตรียมใช้กำลังรูปแบบใหม่นะเตรียมใช้โดรนนะท่านผู้ชมอย่าไปประมาทมันนะเขมร นะมันไม่เล่นสงครามแบบนี้แล้วมันจะเล่นสงครามโดรนแล้วต่อไป นะครับสงครามแบบตอดอ่ะ นะ ตอนนี้มันเกณฑ์กำลังคนมาเพื่อมาฝึกโดรนกันแล้วตอนนี้โดรนพลีชีพ นี่อันตราย นะครับบินมายิงบินมาพลีชีพตุ้ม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 โอ้โห นะ น่ากลัวอันนี้น่ากลัวคนไทยก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีนะครับสงครามรูปแบบใหม่มันจะเลียนแบบยูเครนนั่นแหละนะ สงครามยืดเยื้อ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ